Hi everyone ว่ะเพิ่งตื่นกินข้าวน่าจะตอนนี้กี่โมงคะ ตอนนี้ 10 โมง มากินนี่ ข้าวผัดคะน้าปลาทูสด ข้าวผัดคะน้าปลาทูสด ร้านน่าจะร้านอะไรคะ ร้าน หลงข้าวผัด ปู ร้านนี้ขายพวกข้าวผัดปูด้วย ขายน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยอ่ะ น่ารักฟุ้งฟิ้งมาก มีน้ำพริกน้ำปลา แล้วก็ นี่ มีแตงปอกเปลือกนิดนึง <laughs> โอเค ชิมดิว่าเป็นยังไง คือเหมือนข้าวผัด แล้วก็ใส่ใบคะน้า แล้วก็ มีเนื้อปลาทู อารมณ์เหมือนข้าวผัดเลยอะ ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไหม เขากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ มันน่าจะอร่อยดีนะ มันเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆเลย ไม่เคยกินอ่ะ นี่ เหมือนข้าวผัดค่ะ ใช่ มันคือข้าวผัดคะน้า ผัดใส่กับคะน้า แล้วก็ใส่ปลาทูสด ปลาทูแกะ น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย เราขอมะนาวสดดีกว่า ซื้อมาเท่าไหร่ 82 บาท กินข้าวมื้อนึงก็100แล้วอ่ะ อันนี้คือรวมค่าส่งด้วยนะ หน้าตาเหมือนข้าวคลุกกะปิ แต่ไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิ ข้าวผัด ใส่ปลาทู อยากกินปลาทูไง ใส่มะนาวเนี่ย ฟินดี เปรี้ยวๆ ใส่น้ำพริกน้ำปลาหน่อยไหม นี่เก็บไว้ นี่มาจากร้านเดียวกัน ไม่กินเค็มมากเนาะ เดี๋ยว ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วย สรุปเป็นข้าวคลุกแล้วแหละ เป็นข้าวคลุกแล้ว อร่อย เขาขายพวกข้าวผัด คั่วพริกเกลือ อร่อยฮะ รสชาติคือแบบ ดี น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย หมดเลย มันเปรี้ยวๆหวานๆดี คลุกกับข้าว อร่อย อร่อยมากเลย โอเค อย่าไปกินต่อดีกว่าเรา อร่อย อร่อย นี่ก็เพิ่งเคยกินนะ ไม่เคยกินเลย มันก็อร่อยไปอีกแบบนะ หมายถึงว่าผัดข้าว ผัดเหมือนผัดข้าวผัดอะ ใส่คะน้า แล้วก็ใส่ปลาทูสดแกะ มันคล้ายๆข้าวคลุกกะปิ แต่ไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิอะ อร่อย ผ่าน ใครชอบแตงอ่ะ ร้านนี้ให้แตงเยอะเลย กินหน่อยก็ได้อ่ะ จริงๆกินได้ แต่ไม่ถึงกับว่าชอบอ่ะ แตงหอม อร่อย ใครชอบแตงอร่อยเลย ก็ดีเลย ใครต้นหอมมาด้วย ต้นหอมพี่ก็ไม่ค่อยกินหรอก ใครกินนะพี่ก็ เด็ดเด็ดเด็ดเลย พี่กินผักเยอะ แต่อันนี้มันเป็น ต้นหอมสดไง นี่ใส่ไป หอมติดมือเลย โอเค คลุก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  แล้วกินกับข้าว จะกินแรงจริง มันหอมสดกินแล้วมันขึ้นตีจมูกเลยอ่ะ <laughs> ต้องคลุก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 มัน โอ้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 ช้อนแตก ใช้แรงคลุก คลุกคลุกคลุกให้มันแบบลวกๆก่อนให้มันสุกๆเพราะหอมเนี่ยเอาจริงๆตีขึ้นจมูกจริงหอมสดอ่ะ ต้นหอมสดอ่ะ อร่อย ฟิน อร่อยมาก ลองไปหาซื้อมากินดู ร้านอะไรนะ ลงข้าวผัดปูอร่อยร้านนี้ขายปูด้วยข้าวผัดปูน่าจะอร่อยผัดแบบเนี้ยคืออร่อยมาก ยังไม่เคยสั่งผัดปูมานะแต่สั่ง เขามีข้าวคลุกพริกเกลือเขาจะผัดแบบแห้งๆแต่มันก็น้ำมันเยอะพอสมควรแต่ว่า ถ้ากินแต่มันอร่อยอ่ะ คือข้าวผัด เหมือนข้าวผัด ก็คือข้าวผัดนั่นแหละ แต่สีมันไม่เหมือนข้าวผัดเลยนะ มีพริกไทย ได้กลิ่นพริกไทยละ เผ็ดติดลิ้น ไปหาซื้อมาทานดูอร่อยเดียวหรือว่าลองทำกินที่บ้านดูนะ พยายามจะแบบ กินอะไรที่มันไม่เหมือนบ้านอะ เหมือนที่บ้านทำกินอะไรเงี้ย จะได้แบบลองอะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ย โอเคงั้นก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบายนี่แหละคือการเพิ่งตื่นอยู่ห้องก็จะประมาณอย่างนี้แหละ <laughs> กินกับนอน ไปแล้วบ๊ายบาย